ในยุคสมัยที่ประเทศไทยพัฒนาอย่างก้าวไกลไปสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ด้วยแรงขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วทางเศรษฐกิจ ส่งผลในการแข่งขันในตลาดแรงงานที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับพบว่าแรงงานไทยยังคงขาดความรู้และการพัฒนาศักยภาพ เนื่องจากปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลไม่มีโอกาสศึกษาต่อ เนื่องจากปัจจัยทางการเงิน จึงทำให้ขาดโอกาสในการพัฒนาศักยภาพ สู่การแข่งขันในตลาดแรงงาน หรือสามารถเป็นได้เพียงแค่แรงงานในระดับล่างเท่านั้น กรมการจัดหางานของกระทรวงแรงงานได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้สนับสนุนและส่งเสริมให้แรงงานได้มีงานทำ สร้างความมั่นคงทางรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว รวมทั้งยังได้รับโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ภายใต้ชื่อโครงการสามม มีงาน มีเงิน มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม
สามมนะครับก็คือ มีงาน นะมีเงินแล้วก็มีวุฒิการศึกษา โครงการนี้นะเป็นโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสในการศึกษา นะครับได้มีงานทำในระหว่างที่เรียนไปด้วยนะครับ เรื่องง่ายๆก็คือว่าเด็กนักเรียนนะครับที่อาจจะมีฐานะยากจนนะฮะไม่สามารถที่จะเรียนหนังสือไปได้อย่างเดียวนะครับคงต้องทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยนะครับคราวนี้ เขาอาจจะจบการศึกษาวุฒิม หก แล้วจำเป็นต้องมาทำงานเพื่อหารายได้ไปเลี้ยงครอบครัวนะครับก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนต่อนะแต่โครงการนี้นะครับจะทำให้คนที่จบม หก เนี่ยนะครับสามารถทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย นะครับก็คือในระหว่างเรียนก็มีมีรายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้เป็นโครงการที่เราทำ ร่วมกับสถานประกอบการ และสถาบันการศึกษา
โครงการสามมเป็นโครงการที่มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิต เพิ่มศักยภาพแรงงานและผู้ประกอบการ สร้างความสมดุลของตลาดแรงงาน สร้างความยั่งยืนในภาคแรงงาน มที่หนึ่ง มีงาน แรงงานได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้าง พนักงานของสถานประกอบการในทันที มีความมั่นคงในการทำงาน เพิ่มพูนประสบการณ์ ความรู้ ทักษะ และพัฒนาศักยภาพในการทำงาน
คือในขณะนี้นะครับ มีนักเรียนที่อยู่ในจังหวัดที่มีสถานประกอบการหรือมีแหล่งการจ้างงานน้อยๆเนี่ยนะหางานทำยากนะเด็กก็อยากเรียนหนังสือนะแต่ต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับสถาบันการศึกษาเหล่านี้นะครับก็มีการร่วมไม้ร่วมมือกับทางกรมการจัดหางานนะรวมทั้งสถานประกอบการ นะก็เล็งเห็นถึงประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วสถานประกอบการหลายสถานประกอบการครับเขาต้องการคนแต่หาคนไม่ได้ นะโครงการนี้ก็จะเกื้อกูล ทุกฝ่ายเลย นะฮะนักเรียนก็อยากทำงาน สถานประกอบการก็อยากได้คนสถาบันการศึกษาเองก็ได้เด็กนักเรียนเหล่านี้นะเป็นนักเรียนของเขานะฮะก็มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเด็กเหล่านี้ด้วยครับ
มที่สอง มีเงิน แรงงานได้รับเงินค่าจ้างและสวัสดิการต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดและเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะมีโอกาสได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้นหรือเลื่อนตำแหน่งงานที่สูงขึ้น เนื่องมาจากความรู้ความสามารถและทักษะในการทำงานที่เพิ่มขึ้น อันเป็นผลดีต่อทั้งผู้ประกอบการและลูกจ้างด้วยกันทั้งสองฝ่าย โดยแรงงานจะได้เพิ่มพูนความรู้และศักยภาพเพื่อเป็นส่วนช่วยเสริมให้การทำงานในสถานประกอบการ
แน่ๆนะครับก็คือเป็นลักษณะของการประสานงานกันระหว่างรัฐนักศึกษาแล้วก็บริษัทด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นลักษณะที่เป็น win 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 แรกเลยก็คือต้องเป็นนักศึกษา win ที่สองก็คือเป็นเรื่องของ win ของประเทศชาติ แล้ว win ที่สามก็เป็น win ของบริษัท win แรกของนักศึกษาเนี่ยตัวนักศึกษาเองนอกจากจะได้มีโอกาสในการฝึกประสบการณ์จริงกับลูกค้าจริงในสถานที่จริง ซึ่งจะทำให้เกิดความเชี่ยวชาญในการทำงานแล้วเนี่ยในระหว่างฝึกงานหรือในระหว่างอยู่โครงการเนี่ยนักศึกษาเองก็จะได้มีรายได้ เพื่อที่จะไปสนับสนุนการศึกษาของตัวเอง หรือว่าช่วยเหลือครอบครัวนะครับ
มที่สาม มีวุฒิการศึกษาเพิ่ม ได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นควบคู่ไปกับการทำงานสร้างโอกาสให้แรงงานมีศักยภาพและผลิตภาพที่สูงขึ้นเพื่อรองรับการแข่งขันทางธุรกิจในยุคปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานในยุคปัจจุบันให้รองรับกับแผนการพัฒนาเศรษฐกิจในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
เอ่อเราจะมีนโยบายอยู่สองเรื่องด้วยกันนะคะ อย่างเรื่องแรกเนี่ยก็คือจะเป็นน้องๆที่อยู่ในโครงการนะคะ หลังจากที่น้องๆจบโครงการ สามมแล้วก็คือได้วุฒิปวสนะคะ เรามีการสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้น้องได้ศึกษาต่อ อย่างเช่น เอ่อ ให้ทุนนะคะ ของปริญญาตรีและปริญญาโทต่อไปค่ะ พร้อมทั้งโอกาสที่เติบโตในองค์กรต่อไปด้วย
โครงการ สาม ม มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างและพัฒนาทุนมนุษย์ในการเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมีคุณภาพ และสามารถแข่งขันในตลาดแรงงานได้ โดยสร้างโอกาสให้ลูกจ้างแรงงานได้รับสิทธิ์ในการการันตีที่จะบรรจุงานในสถานประกอบการโดยทันที ได้รับเงินเดือนและค่าจ้างในฐานะลูกจ้างหรือพนักงาน การันตีสถานะการเป็นลูกจ้างหรือพนักงาน อีกทั้งยังได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และยังได้รับสิทธิตามพระราชบัญญัติประกันสังคม
ข้อได้เปรียบของเราคือเราได้ลงมือฝึกปฏิบัติงานจริงกับสถานประกอบการ เราก็ได้มาสัมผัสกับปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆในการทำงานว่ามีปัญหาอะไรบ้าง เราสามารถแก้ปัญหายังไง กระบวนการการทำงานเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญได้รับทุนการศึกษาในระดับปวส และทางเซ็นทรัลยังมีทุนการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีให้สำหรับคนที่สนใจที่จะศึกษาต่อได้
อันดับแรกแล้วครับผมได้ประสบการณ์ในการทำงานนะครับผมแล้วก็ประสบการณ์ในการใช้ชีวิต ซึ่งจะมีทางพี่พี่ไมเนอร์นะครับผมคอยเป็นพี่เลี้ยงคอย support ในเรื่องวิธีการสอนในการทำงาน การใช้ชีวิต แล้วก็การใช้เงินนะครับ
รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็คือดีใจแล้วก็คิดว่าเราตัดสินใจไม่ผิดในครั้งแรกค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือชีวิตเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีการพัฒนาแล้วก็คือเติบโตในแบบที่พี่เขาพูดไว้จริง ๆ ตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ มันอยู่ที่ศักยภาพของเราด้วยค่ะ
ก็อยากให้น้องๆมาอยู่ เพราะว่าเราได้ทำงานด้วยเรียนไปด้วย ไม่ต้อง รบกวนพ่อแม่อะค่ะ เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้
โครงการสามมเนี่ยเราจะมาช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนของไทย ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ แล้วก็เพิ่มการช่วยเหลือครอบครัวอีกด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีตัวอย่างจากน้องๆที่อยู่ในโครงการของเราเนี่ยนะคะได้พัฒนาศักยภาพของตนเองนะคะได้มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานการเรียนนะคะเราจะเห็นได้ว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยมาแชร์ข้อมูลว่าเขาเนี่ยได้เก็บเงินนะคะส่วนตัวของเขานะมีการเก็บออมเงินของตัวเอง แล้วก็อีกทั้งยังช่วยส่งเงินไปทางบ้านนะช่วยเหลือน้องๆแล้วก็ครอบครัวอีกด้วยค่ะ
ในเรื่องของสามมเนี่ยเราคงต้องมองให้มันเป็นวาระแห่งชาติในเรื่องของการพัฒนาเรื่องการศึกษาให้กับเยาวชนไทยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยเราเพียงแค่เอาความสามารถแล้วก็ความเชี่ยวชาญของสองภาคงานก็คือรัฐบาลในเรื่องของความรู้ที่อาจารย์ในวิทยาลัยมีอยู่บวกกับความชำนาญในเรื่องของการประกอบการธุรกิจเนี่ยที่สถานประกอบการหรือเอกชนมีอยู่เอามาผนวกกันเพื่อให้เกิดพลังและก็ประสิทธิภาพสูงสุดกับเยาวชนไทยครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติ สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยหรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้าเรามองถึงเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การขับเคลื่อนเรื่องการแข่งขันในเรื่องของแรงงานซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ชาติเรื่องหนึ่งที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญตรงนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ผลประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่ามันพูดถึงเรื่องของอนาคตของชาติด้วยครับ
โครงการนี้อย่างที่ได้เรียนนะฮะว่าเป็นโครงการที่ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเด็กนะที่ต้องการที่ทำงาน แล้วก็เรียนไปด้วย ผมว่าผู้ประกอบการหรือสถานศึกษาต่างๆนะฮะควรที่จะสนับสนุนช่วยกันสร้างเยาวชนของเรานะครับให้มีงานทำ นะฮะมีเงิน และนะครับมีวุฒิการศึกษาครับ
ถึงเวลาแล้วที่แรงงานไทยจะเพิ่มพูนความรู้และศักยภาพตนเอง เพื่อเป็นส่วนช่วยเสริมในการทำงานในสถานประกอบการ สร้างความสมดุลของตลาดแรงงาน สร้างความยั่งยืนในภาคแรงงาน รองรับการแข่งขันให้ทันยุคทันสมัยในการร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคอาเซียน หรือ เอ อี ซี อีกหนึ่งโครงการแห่งความภาคภูมิใจของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานที่มีต่อการร่วมพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวไกล เราจะทำให้คนไทยมีการศึกษาและยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน